ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
เย้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม gamer แล้วมี channel ได้ไง
Channel เก gamer
channel เกเวอร์
เย้
อีเวอร์ เกไหนเวอร์
เกไหนเวอร์เกไหนไฟแรงเวอร์อยู่กับพี่เกต
ยูฮู
<laughs>
พี่เกตเกไหนไฟแรงเวอร์
ได้ได้ได้เกไหนไฟแรงเวอร์ได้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 ตอนนี้มาอยู่กันในโปเกมอนไทคูน
เอ
ไหนฮะเล่นยังไงเล่นยังไง
ใช่ฮะ
เหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิม
ปาลูกโปเกมอนปุ๊บแล้วก็ไปจับคุณครูเอาไปทดลองในห้องทดลองวิทยาศาสตร์
เราก็ต้องไปที่สตาร์ท เดี๋ยวจับ จับผมไปทดลองเฉย
เอาลิงมา
เอาลิง
ดีฮะเริ่มต้นมาก็เป็น start switch เลย
อ๋อ start working ก็จะมีบอลหมุนหมุนติ้ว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 
นะฮะ
พี่เกดงงมากเลยว่าพอพี่เกดเข้ามาปุ๊บนะแล้วก็พี่เกดกด
ติ้วลงไปในบ่อลาวา
play มันขึ้นมาแบบของอลังการไม่ใช่
เกตแอบเติมไป พี่เกตแอบเติมตังค์
บอกเลยว่าไม่ได้เติมเลย
เข้ามาแล้วก็เติมสองร้อย
ไม่ได้เติมเลยด้วยสุดยอด
<laughs> พี่เกตจะเดินไปเหยียบไอ้นี่เปล่าจ่าย อาร์ เอ็กซ์ เป็นแคส
ไม่มีเงินใน อาร์ เอ็กซ์ ตอนนี้เงินใน Roblox หมดนะ
อ๋อ
เออ
อย่าอย่าอย่า
เนี่ยดูดิดูเงินพี่เกดดิ
เฮ้ยยี่สิบเจ็ดเค
เออ
อะไรวะ
พี่เกดงงมาก
เหมือนเกมนั้นน่ะไอ
ไอ้ดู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 ผมมีแค่เจ็ดสิบห้าบาทเอง
เหมือนแบบนั้นน่ะจู่พี่เกตก็มาถึงกระเทพเลย
ใช่ค่ะ
คืออะไร
เติมทูเติมทูสายทูสายทู
ไม่ได้เติมทูบ้านเลย มีเสื้อผ้า
ตอนนี้
แจ็คแบนเลยครับจอห์นดีบอนดิ้ง
ไข่ด้วยนะคะ อ่า
ตอนนี้พี่เกตเขาเป็นทีมเวเลอร์นะเป็นทีมเวเลอร์
ใช่ค่ะส่วนแอกินะคะแก๊งล็อกเก็ตนะคะส่วนคุณครูเนี่ย
แก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาล
Instinct Instinct
อีสติง
สายฟ้าสายฟ้า
อ่
สายฟ้า
เย
า
้ตอน
พี่เกตสาย
ส่วน
นี้เราจะคราฟบัตเตอร์บอลไปเลยบัตเตอร์
ไฟ
ฝรั่งหรือชาวต่างชาติเนี่ยมิสติก
บอลของข้า
มิสติก
มา นี่พี่เกดก็มีรางรางเลื่อนมรณะนะคะปล่อยโปเกบอล
แล้วทำยังไงเงินถึงเงินจะขึ้นนะ
วู้
เราก็ไปรับเงินตรงไอ้เครื่องเนี้ยเครื่องที่อยู่ตรงใกล้ๆที่เราเกิดอะ
คือตอนเนี้ยเกดงงตัวเองมากเลย
อ๋อตรงหน้าประตู อ้าวทำไม
ว่า
เดี๋ยวเกดขอเดินไปดูเพื่อนๆดิเกิดอะไรขึ้นวะ
ทำไม ทำไมเงินมัน
เยอะจัง
เงินมันรับแล้วมันหายไปวะ
เงินรับแล้วมันก็จะหายก็นับใหม่เป็นศูนย์บาทอะไรเงี้ยว่าไป
คุณอยู่ตรงไหนมาเราเราเราไปหาเพื่อนๆกันดีกว่านะคะ
ไม่เงินมันไม่เข้าตัว What?
เฮียเฮีย ได้จะได้ซื้อ โรดาใบใบ
ตอนนี้เรามีหมื่นหกได้ไงอ่ะ
ได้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 โจดาไก่ไปได้กุ๊บป่ะ
แล้ว อ้าวคนนู้นออกไปแล้ว
อู้
ดี
อู้
โอ้มีการแบบห้าพ็อกเก็ตโทเค็นด้วยส
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เกดดูสิ
เต้
ทำไมคุณครูเงินขึ้นบ้างไหม
กาดา ขึ้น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 
เอ้ยทำไมมันรับเงินไม่ได้วะเงินไม่ขึ้น
เดี๋ยวพี่เกดเดินไปดูสิ
บักอาจจะบักหรือเปล่าบักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวอาจจะดีขึ้น
กีอยู่ไหนคุณครูอยู่ไหนคุณครูอยู่ไหน
ผมอยู่เมืองหิมะเนี่ย
พ่อฮะพ่อ พ่อฮะอยู่ไหนฮะพ่อ
ยืนแบบยืนแบบปีนกำแพงเลย
เฮ้ยเจอไอ้นี่ด้วยโปเกมอนอ่ะเดินเล่นแล้วเจอโปเกมอนด้วย
โปเกมอน
เฮ้ยเราเดินออกไปหาโปเกมอนกันดีกว่า
หวัดดีอีวุยอีวี
พอดีวีวี
มันชื่ออีวี
reset เลยแล้วกันเกิดอะไรขึ้น
เทสลองลองดูซิว่าได้ทีมใหม่ไหม
ไม่มีปุ่มไม่มีปุ่ม reset
กด อี เอส
เฮ้ย
ซี แล้วก็กด Reset Character ค่ะ
ออกเลย อ๋อ reset character ตาย
เฮ้ยตอนนี้เราจะไปไอ้นี่แล้วบ้านโปเกมอน
อันนี้บ้านใครเนี่ย
เกิดที่เดิม
เป็นไงเก็บได้ไหม
ไปเห็นพี่เกตอยู่ไกลๆโอ้พี่เกตสวัสดีครับ
<laughs> ไหนอ่ะ
ดูด่าเห็นพี่เกตเดินลงไปแล้วดูเขาไปแล้ว
อ๋อเออกำลังไปหาคุณครูไง
อืม
นี่พี่เกตสวัสดี
สวัสดีเดี๋ยวกำลังเดินไปหาคุณครูนะคะไปเราไปหาคุณครูกันเถอะ อ่าโอเค
โอ้อันนี้บ้านพี่เกตเอื้อเข้าไปตายเลย
เอ
พอกด
อ
พอกดรับตังค์แล้วเหมือนเงินไม่เข้าตัวแล้วมันก็หายไปเลย
เดินไปชนสีเขียวๆนะ
ใช่เนี่ยมันก็ศูนย์เลยนะ
อืม
แล้วเงินผมก็สิบเท่าเดิมเดี๋ยวดิ
เออเงินไม่เข้าตัวว้า
ว้า
แย่จุงเบย
ย
แอด
พ่อหาพ่อสวัสดีพ่อ
สวัสดีลูกสวัสดีเดินตามมาเดินตามมา
ทำไมหน้าพ่อเป็นงั้นอะ
ต่อไปล่ะ
เอ้ย
พ่อบอกแล้ว
<laughs> เปลี่ยน
ลุกใหม่
ทำไม
ชุดว่ะ
ไม่พอเสียงลุงลุง
พ่อแบบ ลุกใบสายแบบสร้อยประคำลูก
พ่อไปเที่ยวบ้านผมไปเดี๋ยวผมพาเที่ยวบ้านนะพ่อ
ป้องกันการตายช่วงนี้ นี่นี่ตามพ่อมาบ้านพ่อนี่ค่อนข้างที่จะอยู่ชนบทนิดหนึ่งหิมะ
ได้ครับ
ชนบท
มันเยอะ
ได้ครับพ่อ
พ่อดาวพ่อว่าจะเอาไม้ขีดไฟมาจุดแล้วก็หลับตาฝันถึงคิบิโดะอะไรวะ
แล้วพ่อก็จะตาย
ยังยังยังลูกยังไม่ตาย
โอเคไหนอะ
นี่ดูหมู่บ้านพ่อนี่ดูดูคนแรกในชุดปิกาจูมาเลยแถมคอแบบเอียงด้วย
อ่ะทำไมมาถึงมีสามพัน
งอกิเข้ามาปุ๊บมีสามพันไหมเหมือนพี่เกดเมื่อกี้เข้ามาปุ๊บบั๊กไง
มัน มันเล่นต่อจากไอ้นี่เปล่าวะคนอื่น
<laughs>
อ๋อเล่นต่อในห้องเลยกี่กอง
ที่โกง <laughs> โอ้ยรู้สึก
เหมือนเกดเลยพ่อฮะไปเที่ยวบ้านผมฮะพ่อมา
โอ้ยรู้สึกเงินเฟ้อจู่ๆก็มีเงินใช้ทั้งวัน
ได้ได้เดี๋ยวพ่อไป
<laughs>
แปะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยโกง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 ก๊อตก๊อต
จู่ๆก็มีเงินเป็นพันอะ
นี่ไง
อะไรวะ เป็นแก๊งล็อกเก็ตละบักอะคุณครูสนใจเป็นไหม
เออ
ไม่ไม่ไม่เราไม่เป็นหรอกแกล็อกเก็ต
แก๊งล็อกเก็ต
ตอนนี้ก็เลยไปเป็นทีมมิสติกแทนกลับบ้านเรา
ต้องแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาล ใช
ดีดี
กลับบ้า
่มิสติก
กี่เป็นไปเป็นไปอัปเกรดของไปอัปเกรดของไปเราอัป
ได้ได้
เฮ้ยอัน
เกรดอยู่
ได้ได้
นี้คืออะไร เราเจอถ้ำถ้ำลึกลับ
ทำแห่งความลับ
ถ้าเป็นความลับตื้อดื้
อืม
อดื้อดื้อดื้อ
ตัวโกงผู้แสนน่ารักและต้องทรงเสน่ห์
ปูซาชิ
มูซาชูกับโคจิรุ วู
โอจิโร่
้
ไว้ฮอผู้ที่ใส่รอเราอยู่ส่วนฉันก็กี่ไก
ได้เลยกินไง
ส่วนฉันก็ครูไง
คิดเอง
ส่วนฉันก็พี่เกตไงเย
คิดเอ่งอะ
โอ้ปัจจุบันผมนี่แบบผ่านการคัดกรองอย่างดี
ดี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 
ขอโทษ
คือ ก็บอกแล้วเข้ามาปุ๊บอยู่ดีเงินก็ขึ้นพืชเลยดูดิ
แสดงว่ามันเป็นแบบว่าเก็บของ
อยู่ดีก็มีเงินใส่
อืม
เก่าอะไรเงี้ย
ฟดึงว้
เย้เงินรวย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 ชีเวรักโลก
ว้า
งอ
ว้า
โบวิเร็วกว่านรกไปเราไป
มา
ไหนมี
เที่ยวชมบ้านพี่เกดกันดีกว่า
เย
มีโปเกมอนในตำนานให้เราไปเดินดูเล่นไหม
้ ใช่ใช่มีเต็มเลยนะแคทมีโปเกมอนใน
ถ้า
จริง
ตำนาน
กี่เดินไป
เหรอ
เต็มเลยวู
แล้วไปแบบแตะตั้วมันมันจะปลดล็อก
วู
achievement
้
อ๋อ
ทำไมมันตัวเรืองแสงแสบตาขนาดนี้วะเนี่ย โอเค
เฮ้ยได้ดูดูเบาอือ
สวัสดีฮะพ่อมาแล้วเหรอ
โดดมใบใบ ไหนอะพี่เกสให้ผมวะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เลคเฮเว่น
เฮ้ยตัวโน้ตตัวโน้ตตัวโน้ตไปดูตัวโน้ตก่อน
เป็นเฮเว่น
เลคเฮเว่นเลคเฮเว่น
อุ้ยอีวุยอีวุยอีวุย
เว่น อีวีอี
อีวุยอ๋อ
ไหนอีวิว
วีอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดเพิ่มหวัด
สวัสดี มีใครอยู่
อะไรเนี่
ดีหวัดดี
ในบ้านไหม
ย
ไม่มีไม่มีบ้านปิดบ้านปิดี
ม ตุ๊กตาปิกาจูด้วย
เข้ามาเข้ามา อือ
เข้าไง
โอ้โห โคตรโกง
เข้าเข้าเข้า
แหม
หวัดดีหวัดดีเข้าเลยเข้า
โอ้โห
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ตัวอะไรเต็มเลยเนี่ยปิกาจูสายลุง
คุยคุยคุยวัตบอลอ้าโดนดูดไปแล้ว
<laughs>
คุยวัตบอลคุยวัตบอล คุยวัตบอล
นี่นี่เงินเฟ้อยังไง
เฟอเหมือนตอนที่กิโผล่เข้ามาใหม่แล้วอยู่ดีมีสามพันอะไรเงี้ยนะ
โอ้โห
โอ้โห
โคตรโหดเลย
แต่เกตโผล่เข้ามาปุ๊บมีหมื่นสาม
ดูดิ โอ้โหมีตัวระเบิดด้วยตัวระเบิด
โหดมากโหดมากใช่ใช่ตัวระเบิด
แต่ระบูดระบูดไม่ใช่ระเบิดระบูด
โคตรน่ารัก
ทำไมใส่หมวกซานต้าเขาทุกตัวเลยอะ
ระบูดเฉย
นี่มัน
เอาวันนี้วันนี้วันปีใหม่
อ๋อวันนี้วันคริสต์มาส
ใช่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 
ดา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 
อ๋อ
ลาลาลา
ดา
ดาดาดา
เดี๋ยวเราไป
ลา
<laughs>
ทำบ้านเราต่อนะ
ลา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 
ได้ได้พระพระ
เอ้ยมีเบาเบาบาซ่านี่ตัวอะไรอ่ะ
พี่เกสเปิดเลเซอร์ส่งเนี่ย
เปิดเลเซอร์ส่ง
ได้ได้ เปิดเลเซอร์ส่งเอื้อกลับบ้านไป
<laughs> เฮือ กลับบ้านแบบเดินเร็วกว่าเดิน
เย
เราจะเดินก้ลับบ้านแบบ
Fast the Furious ไง
สไตล์สไปฮิวดิ
ใช
แบบ Fast the เฮ้ยมันมีชั้นสองด้วยนี่หว่า
่ Fast and Furious
ทุกคนมันมีชั้นสองด้วยนะคะเจ็ดหมื่นนั่นเอง
อ่
โอ้โหโคตรแพง
โอเคเดี๋ยวรอ
าแพง
งานนี้
รอ
มาก
หาเงินกันยาวๆเลย
รอ ไม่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 นานไม่นานเพราะตอนนี้เนี่ยเกก็เงินเงินเยอะละเงินเยอะละ
ยืนยืนแช่ตังค์รอ ใช่ ขี้โกงขี้โกงทุก map เลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหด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 
เข้ามาก็มีตังค์ตลอดเลย
งงมากก็จะปิกิก็เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> โอ้ยตอนแรกบัก
<laughs> บักเงินไม่ขึ้นเลยตอนแรก
เลยต้องออกเออใช่เก็บตังค์ก็ไม่ขึ้น
มีเฉยเลย
ตอนนี้เราต้องแบบ
มาแล้
บาบอสซ่า
นี
วน้อง่เต่าน้องเต่าฟูชิกิดาเนะ
มีการสร้าง สร้างพื้นที่เพิ่มด้วยชิตตี้
ปิกาจู
ไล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 โ
ปิกาจู
ปิ
ดดาปันบัน
กาจู
มันจะแพงไปไหนวะเนี่ย
อยากกินชา
เขาเขาเป็นเขาเป็นลูกคิมชา
อะไรอ๋อดีดีดี
เขาเป็นลูกชิมชา
กินชา
ตัวลิงนะคะตัวลิงที่มีไฟนั่นเองนะคะ
ไฟนั่นเอง
ใช่อู
ถ้าในโปเกมอนนี่ตัวที่แบบสมมติว่ามันเลือกได้ตัวเดียวนี่กีอยากจะเลือกตัวไหนไม่ใช่แบบตัวในตำนานนะ
้ อืม
ตัวเดียวใช่ไหม
ใช่
ตัวเดียวเลยแบบใจใจเนี่ยในดวงใจของตัวเองเลยแต่ไม่ใช่ตัวในตำนานนะ
ตัวอะไรดีวะ ปกติชอบเล่น ไอ้กิ้งก่าไฟมันชื่ออะไรวะ
กิ้งก่าไฟ
กิ้งก่าไฟไอตัวเหมือนใบไม้ปะ
อ๋อ เหมือนใบไม
ไม่ไม่กิ้งก่าไฟ้
ใบเด
ไอี้ตัวไหนวะ
ยว
ชาเมลอนอะมันชื่ออะไรวะชื่อญี่ปุ่น
อ่ะ
ญี่ปุ่น
อ๋อไอตัวที่อยู่ที่บ้านเกตเนี่ยใช่ไหมที่มีปีกปะ
ชาเบลอนเหรอ
ใช่ลิซาดอนป่าวะ
ลิซาดอนลิซาดอน
ลิซาดอน
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นภาคใหม่จะชอบไอ้นี่มากเลยไอ้
ตัว
ชิมชา
ไอ้กบ ไอ้กบที่มันคาบใบไม้อะ
อ๋อ
อ๋อหน้าเหมือนกี่ดี
อ๋อ
ไม่เหมือนตัวนั้น
เบื่อ
เอก
มันเท่อะดูมันขี้เก๊กดิ
กบข้ามใบไม้ตัวเขียวๆอะนะ
โอ้โหเหมือนเลย
เออตัวเขียวๆที่มันคาบใบไม้ที่มัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ร่างแรก
กีก็จะ
ใช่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 นั่นแหละนั่น
เท่ๆอะ
กากาดีกาเดโมชื่อ
แหละเกตชอบตัวที่มันเป็นนะดากอนไนท์ก็ชอบเหมือนกัน
โด
อ๋อพี่
แล้วก็ลากแรกของดากอนไนท์ก็ชอบ
พี่เกชอบตัวอะไรแบบนี้
ใช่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 มันน่ารักเห็นปุ๊บแบบโอ๊ย
ตัวที่เหมือนงู
โด
หลงรักมันเลยแล้วแบบเป็นตัวเดียวที่หลงรักมากดราก้อนไนท์
อ่
เก็บ
แต่ว่า
า
ไปเลยฮะ
พี่เกดกลัวมังกร
ตัวมังกร
เออ
ก็ร่างต่อเป็นมังกรตัวเริ่มเทิมคือ
จะดอ
เออ
ร่างแรกร่างร่างหนึ่งร่างสองเป็นตัวฟ้านะพอร่างสามแล้วเป็นสีแบบสีแบบมังกรอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ แม่เจ้าโคตรน่ากลัวเลยที
เออ
ดันมากแต่ถ้า
เดียว
แล้วโดนตบยับ
เป็น ตกกลับมาแล้วใช้อาทูแบ็กแทน
เย้
นั่นน่ะสิ
ใช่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 อึบ
อืม
แต่ชอบนะอาทูแบ็กเนี่ย
โอ้โห
หน้าตามันดูดูดูแต่มันน่ารักนะเวลามันวิวัฒนาการ
นี่สวัสดีครับผมเนียสไง
อืม
เอาพี่เกสได้ชั้นสองเสร็จแล้วเหรอครับ
ไม่ไม่ชั้นแรกมีแบบเป็นเนียสค่ะเป็นเนียสโปเกมอนเนียสโผล่มาแล้วก็เป็นแรตตาต้า
พี่เกตเงินเฟ้อ
โอ้แล้วตาต้า
แต่ตาต้า
แล้วก็เป็นอีตัวพีเจียสพีเจียส
แต่แต่เกลียดเกลียดร่างวิวัฒนาการมากเลยแล้วตา
พี่เจียน
ใช่ใช่ใช่
ต้านะ
อ๋อเหมือนหนูบ้าน
ร่างสองอ่ะที่มันเป็นตัวอ้วนอ่ะ
เออเออเออขน
<laughs> อ๋อ
เออ
ขนใช่ไหม
ตัวใหญ่
ใช่แล้วแบบขนเยอะๆแล้วแบบตัวอ้วนน่าเกลียดมากอ่ะ
แม่งน่ากลัวมาก เออไม่ชอบเลย
ๆหนูหนูบ้านชัด
แล้วแบบ คือแบบถ้าเห็นแบบในในหนังมันจะมีการแบบแทะขนมชีสอ่ะแล้วแบบนั่งแทะแบบกินโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ น่ารักดีน่าเหมือนคุณครูดี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเหรอ
ๆ
หน้าเหมือนพ่อเลย <laughs> เหมือนพ่อ
เอฟาดด้วยกระบวยเลย
<laughs> หน้าเหมือนพ่อ
หน้าเหมือนพ่อเลย เหมือนพ่อเลย
ฟาดด้วยกระบวยเลย
ไง ส่วนฝั่งนี้มีเป็นปิกาจู ฟูชิกิดานเนะแล้วก็อีกตัวชื่ออะไรนะตัวเนี้ย
อืม นี่มัน
ที่เป็นเต่าอ่ะ
เบนิกาเบ
แต่นี้กัมเมะ
เฮนิกาเมะอ่า
ดัมเมะดัมเมะ
ใช่ใช่ใช่
ดาเบ ดาเบดาเบ
แอ
เอียเอียเอีย
นี่มันโรงงานเถื่อนนี่หว่าผลิตแต่โปเกมอนกากะไอ้ยโปเกมอน <laughs> คันกากสุด
โปเกมอน
โปเกมอนแบบเวอร์ชันใหม่
เดี๋ยวนะเราจะทำชั้นสองต้องใช้เจ็ดหมื่นตอนนี้มีสี่หมื่นแล้วโอเครอสักครู่หนึ่ง
โดโดเดบอลอือ
จริงๆแบบว่าน่าจะแบบง่ายๆโดยที่แบบไปฆ่าคุณครูได้เงินมาอะไรเงี้ยเอาคุณเงินคุณครูมาอะไรเงี้ยเนาะดี
อืมคุณครูก็คงไม่ต้องเล่นแล้ว
ผมก็คงจะตายไปแล้วแหละตอนนั้น จะเสียใจเสียความรู้สึก
ได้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 
คุณครูก็จะยืน เอ เอฟ เค ให้พี่เกตปั๊มตังค์เลย
ใช่ผมว่า
ได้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 
ผมว่าถ้าผมมีปืนนี่ผมยิงพี่เกตไปแล้ว บอกในแม็กเมอร์เดอร์เลย
ไปแมปต่อไปฆาตกร
เออแบบต่อไปเราไปดีกว่า
มาฆ่า
มีความดุดัน
มีความดุดันนะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะได้ทำชั้นสองแล้วนะคะ the second floor เอ้ย
เมอร์เดอร์มิชลี
เสร็จ แล้วเสร็จแล้ว
The second floor
second floor อืม
ชั้นสองกดซื้อตรงไหนอะ
อยู่ริมสุดเลยค่ะซ้ายขวาสุด
ริมสุด ขวาสุด
ใช่ อ๋อ second floor ไม่ใช่อะไรเลยนะทุกคน
หลังคา
เป็นไร
หลังคาธรรมดานี่แหละมันไม่มีบันไดอะ
แล้วมัน
เดี๋ยวนะ
มันสามารถ
อ๋อนี่ไง นี่ไง นี่ไงเจอแล้ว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 
ทำอะไรต่อได้ไหม
ข้างบนมีแบบเป็น
ลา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 
ของน่ารักน่ารักกากๆนะคะ
ลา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 
อ๋อไว้ตกแต่งนู่นนั่นนี่นู่นโง่
ใช่ใช่ส่วนอันนี้บันได บันไดอีกสามหมื่นห้าต้องรอเก็บตังค์ก่อน
ๆรูปตูดคืออะไร
เออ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  เรากำลังจะไปสร้าง stair บันไดแล้วโอ้
เย
แต้
กระ
่
บันไดไฮโซไฮโซ
โดดหยองหยอง
กากาก
ตอนนี้มีมอเตอร์บอลแบบเยอะแยะมากมายกระต่าย
ว้าวเท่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 
อืม แต่ว่าหาตังค์ได้แค่ชั้นล่างชั้นเดียวใช่ไหม
กระต่าย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อะไรวะ
นี่ไงมันจะมีเขียนบอกอยู่เลย ตู้แรกเนี่ยจะได้เงินโปเกบอลละสามสิบอันที่สองได้สามห้าอันที่สามสี่สิบสี่สิบห้าแล้วก็
มากสุดคือห้าห้านะ
ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบ สิบห้า
อันนั้นคือฝั่งเริ่มเริ่มต้นเลย
สิบ ห้า อ๋อ
ตอนแรกแสดงว่ามากสุดคือห้าห้า
โอเคโอเค มากสุดคือ
ฮ่าฮ่าแน่นอน
ห้าห้าห้า
ใช่
ห้าใช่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 
ห้าสิบห้า
โอเค ก็โอเคอยู่
ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้เออ
เยี่ยมไปเลยยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวบ้าง
เยี่ยมไปเลย
เป็นตัวโปเกมอน
ทำไมเขามาป่วนบ้านเราวะ
เออใช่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 
เห็นไหมมันจะเป็นตัวแบบ
เดี๋ยวนะ นะ
เออตัวเซริกาเบะ
ไม่เหมือนกันเลย
นะ
มีนี่มีเนียสมีเนียสตรงนี้
เออลิเทดอลปิกาจู
ใช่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 ทุกคนกลับบ้านไปแล้วกลับบ้านมีอะไรจะบอก
ไอ้ลาตาต้าด้วยพี่เจียน
มีอะไรจะบอกทุกคน
ตูแบท
มีอะไร
เรา
อะไร
จะบอกเลย
มีโค้ดพิเศษ
โค้ดพิเศษคือ
ไหนไหนไหนโค้ดพิเศษ
ติดไฟก่อน นี่กลับบ้านตัวเองก่อนกลับบ้านตัวเอง
มันสว่างเหลือเกิน
ทำบ้านตัวเองเหรอ
งั้นก็ต้องเข้าเลเซอร์
กลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
แอนคลิกอะไรอ่ะ
คลิกคำว่า close open ข้างๆค่ะ เห็นไหม
อ่ะฮะ
ฟืบมาพิมพ์เลย
พิมพ์ว่า
พิมพ์ว่า M U
ตัวใหญ่ ตัวเล็ก
C H ตัวเล็กหมดเลย
M U C H
M
U C H M
M เหรอตัว
มัส
O N I
M
M O M I
M U อะฮะ
มัสโมมิอ่ะนะ
submit อ่าดูเงิน
M M U
ไม่เห็นมีอะไรเลย
C อะฮะ
เอาเงินไม่ขึ้นเหรอ
เออ
M อะไรนะพี่เกต
เขาบอกว่าเงินจะขึ้นเร็วมาก
ให้ตังค์แค่หมื่นหนึ่งเลยนะ
เป็นไงมั่งเงินขึ้นไหม
เขาให้มาหมื่นเดียว
ใช่เนี่ยโอ้คุณครูมีสามแสนเลยเหรอ
ถ้าเรากดตั้งแต่แรกมันก็จะ อ่ะคุณครู
อยากอยากเอาเธอนั้นไปลอยทะเล
โว้
ไม่คุณครูรวย
สุ่มสุ่ม สุ่มสุ่มสุ่มได้
ผมดีไงผมดีมา
โอ
อ๋อสุ่มได้ใช่ไห้ม
อ่ะแล้วก็มีอีกโค้ดหนึ่งนะคะ ไป search มาเจอนะคะ พิมพ์คำว่า B A G
เอจี
C A G
U V I X
อะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกตพิมพ์ให้
เก็ตพิมพ์ให้
อ่า B A G U V I X อ่าพิมพ์ให้แล้วจ้า นี่ค่ะ เงินก็น่าจะขึ้นมาอีกสุ่มขึ้น พี่เกตก็น่าจะขึ้นมาหมื่นเดียวมั้ง นี่ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปอัปเกรดกัน
ไม่เห็นเป็นอะไรเกิดขึ้นเลย
คุณครูขึ้นป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันผมกดไปแล้วจะรวยจะเสีย
ถ้าเรากดตั้งแต่แรกๆเลยเราก็จะแบบว่า เฮ้ย
แล้วก็จะเป็น The Fact
เฮ้ ย
I am Wood I am Wood Wade
โอ้ มีชั้นสามด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห
โอ
เหมือนเป็นของตก้แต่งและสาระหมดแล้วป่ะ
ตอนนี้สหพันธ์โปเกมอนเต็มไปหมด
โอ้ my gosh โอ้ my god โอ้
ยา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 ดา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 
อึ๊บเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
ควรซื้ออะไรดีมั้ยเนี่ย
อันนี้คืออะไรอะเฟชฟึบ
มีสปริงแจกด้วยเราสามารถกระโดดดึงๆได้
อืมเปลี่ยนหน้านั่นเอง
เยี่ยมไปเลย
อ่า แล้วก็เป็นหน้าต่างๆเฟชเฟช
อ๋อมีแบบทำเป็นแบบกำแพง
เบคอน
ใช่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 
กำอ่ะ ร่วง อืม
กำแพงกำบัง
กำบุง
พออบอุ่นใจ แต่ชีวิตที่เริ่มใหม่กับเรากายแฝงกายรอบตัว
ดีดีดีคุณครูร้องต่อร้องต่อ อย่าหยุด
เอ้
จากประเพลง
นะอย่าหยุด
ยมี
นี้คุณคุณไว้เก็บ
มีหน้ายิ้มแจกด้วย
ใช่ใช่ใช่งอนี่ไงนี่ไงเออจริงด้วย
หน้ายิ้มยิ้มแป้น
นี่ไงโอ้โห
เฮ้ยมีพรมวิเศษ
เฮ้ย
ตกลงคือ
ไปหาดีกว่าเดี๋ยวไปหานะทุกคน
เ
เดี๋ยวไปหาสวัสดีพี่เกต
สวัสดี
ไปหา
เสียงให้เราเข้าใจ
ทีนี่เอาโรตีไม่จ้าในจ้า
มา
รอรอพี่ตากันรอ
ไปไปรับไปรับแล้วครับเห็ด
สวัสดีสวัสดี
เด้อโอ้พี่เกตเคียวมาจะฆ่าเราเลยเหรอ
เอาเคียวมา
ฆ่าไม่ได้หรอก
เอ
คุณครูไปกดตังค์แล้วก็อัปเกรดคาเพชรก่อนเลย
ได้ได้
ฆ่าฆ่าไม่ได้ฆ่าไม่ได้
ฆ่าไม่ได้ฆ่าฆ่าไม่ต้องฆ่า
ทำไมมันถึงได้ยากมันจะไม่ต้องแก้
นี่นี่นี่พออัปเกรดคาเพชรแล้วจะมีนี่ผมมาอ่า weapon stand
ว้าว
นี่แล้วก็อัพไปนี่ก็จะได้สปริงพออัพต่อไปก็จะได้ค่าเพชร
ดึง
เออคุณครูมาแว้นกันดีกว่ามาเราจะไปเที่ยวรอบโลก
ไปแล้ว
พี่เกสไปเที่ยวรอบโลกกัน
หายจะหายเข้าอยู่ในบ้านสิงอยู่ในบ้าน
มุ่งสู่แสงแสงตะวันไปเลย
มุ่งสู่สมบัติแกนไลน์
เย้
ไปสู่แกนไลน์
ตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหออกแบบออกแบบไกลมาก
ตึ๊ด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 
นี่แบบบินไปหาพระอาทิตย์เลยนะ
ตึ๊ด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 
ตึ๊ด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 คุณครูสวัสดี
สวัสดี
อยู่ไหนอะ
สวัสดีพี่เกสวัสดี
สวัสดีนะ
ว้า
ชนประตูใช่ไหม
ได้ตายเลย
ดุดันและดันดุสุดๆไปเลย
หมดแล้วเหรอแบบนี้
นี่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 อันนี้คืออะไรโอ้มีคาตานะด้วย
กาตานะ
เออคาตานะคาตานะเออ
คาตานะ
เราจีกันนะ
อ๋อโอเคเกณเข้าใจแล้วอีโค้ดบากูวิกอะทำให้เราเดินเร็วขึ้นว้าย
เฮ้ยเจอ
speed สิบ
ขนมขิง
ทำให้เรา speed สิบแต่ว่าอีมัสโมนี้อะทำให้เราได้เงินเพิ่มอีก เจ็ดพัน อืม
อ๋อ
ประมาณนี้ค่ะ
ไอ้ speed อะโอเค
ใช่
ทุกคนมาดูขนมขิงแล้วอยู่ใต้บ้านพี่เกส
อ๋อเห็นแล้วคุกกี้
เห็นแล้วเหรอ
คุกกี้เขามีซันตาคลอส
มาเร็วกีมาเร็วซันตาคลอสกี
ใช่ไปดูซันตาคลอสกัน
ไหนไหนไหน
มานี่มานี่มานี่ซันตาคลอส
ซันตาคลอสเย้
ตัวหัวคลอส
ไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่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 ซันซันตาคลอสอยู่นี่
ไหนอ่ะไหน
อ้าวพี่เกสหาย
ไหนไหน
เฮ้ยมันยิงก็ได้คุณครู
ไหนไหนไหน
ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อย
ไหนไหนไหน
นี่ในนี้ในนี้
ดีวุ้ยอีวุ้ยไหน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 
นี่ไงในนี้ในนี้
ไหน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 
ไงพี่เกสพี่เกสไหนไหนไหนนะบินหายไปแล้ว
พี่เกสไปไหนนะ
พี่เกสกลับมานี่
ไหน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 
นี่ เขาปีนไปไหนวะนี่เห็นผมยัง
ไหนไหนไหน ไหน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 
ตามมา
ตามแล้วตามแล้ว
ตาบาตาบาเนี่ย
ตามมาแล้วบินไปไหนเนี่ย
ตามแล้วตามมาแล้วตามแล
<laughs> นี่อยู่นี่อยู่นี่
้ว
ไม่ใช่อ่ะเอ้ยคุณครูยิง <laughs> นี่พี่เกตตามมา
<laughs> ไหนไหน
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่ไง
ไปไหน
อ๋อโอ้
ในรูนั้นน่ะในรูนั้นน่ะ
โอ้
นี่ก็ยิงนึงเลยไหน
อึกกึกกะกะหวัดดีซานตาคลอส
นี่ยิงมายิงกลับไม่โกง
เกียยิงมายิงกลับไม่โกงนี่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 มามามาสาย
ยิงมายิงกลับไม่โกง <laughs> ปิ้ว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 เฮือ
เอส เอฟเอือปืนลวก
เออตายคู่ตายคู่ มีอันไหนอีกมีอันไหนอีก
โคตรโหด
<laughs> มี มีไอ้นั่นน่ะฟูอะไรวะ
ปุริกิดาเกะ
เออ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
นั่นแหละ อยู่มุมไหนสักมุมหนึ่ง
เดินไปแถวบ้านผม
เฮ้ยมีนี่เว้ยอะไรวะ E ไอเอลเอลเขียวเอลเขียว
อุ้ย เอวเขียวไหนไหนอยู่ไหนไหน
นี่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 อยู่ข้างๆบ้านคุณครูเนี่ย
ไหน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 
นี่นี่นี่คุณครูเดินตรงลงมาจากบ้านเลี้ยวขวาเจอเลย
ไหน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 
นี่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 
ไหนวะ
เข้าบ้านตัวเองไปแล้วไหว
นี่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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ดีดีดี
นี่ไงเอลเอล
อ๋อโอเค
เดี๋ยวประจำบ้าน
แตะแล้วได้แบทเจ็ต
งอจริงด้วยค่ะ
ปลดล็อก achievement war
เหมือนเราแบบมาตามโอ๊ยจะฆ่าทำไม
<laughs> ก็เขามีดาบมาให้อ่ะเอ้ยเขามีปืนมาให้อ่ะเราก็ต้องใช้
ใช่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 เราก็วิ่งหนีกันวิ่งหนีเออ เฮ้อ คือคือจือ
ทีมาลูกผู้ชายสิบแสน
ดูเงินซิดูเงินฮึบโอ้โหสองแสนจ้า
สองแสน
ชิวๆไป
มีกำแพงกันไหมในเมื่อผมวิเศษบินทะลุได้
นั่นไงนั่นไงจะได้อัปเกรดบ้านไหมเนี่ย
กำแพงกำบัง ก็อบอุ่น
เอาจริงเหรอ
เฮือ
ใจ
พรมวิเศษบิมทะลุได้เหรอ
ไม่รู้เมื่อกี้มันบินทะลุเข้ามาเลย
กรรม
มาฝึกความเป็นลูกผู้ชายดีกว่ากิ
ทำไงอะ
โอ้อันนี้คืออะไรอะทุกคน
นี่ไงเรามาเจอกันตรงกลางเลนนี่เราก็เอาซามูไรมาบวกกัน
ได้เดี๋ยวมาเจอกันเลนกลางแล้วเดี๋ยวมาฟันกัน
เฮ้ยโฮโฮเรกตาซอยห้าบาทฮ
มา มากี่มาอยู่ไหนอยู่ไหน
อ่าฮะรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวตามไป
ะ อะไรซิมิมิลิลิตอ่
อ่า
ขอหยิบของก่อน
า
ฮะ
วู
ปริ
ปริ
้
มาณครับก็กล่องเต็มที่
มาณครับกล่อง
ชึบ นี่คือ
เฮ้ยมีมอไซค์มอไซค์ นั่นแม
วู้วู้
น
วู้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 
วืนเดี๋ยวนะหยิบ้ผมพิเศษ
วู้วู
โอ พี สุดละ
เนาะผมวิเศษเนี่ยเร็วสุดละ
ใช่มอไซค์นี่กากมาก
ใช่ใช่
โคตรไหวโคตรไหวโคตรไหว
ดีดีทำดีมาก
มีปืนปราบเกย์หน่อยมันไง
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนปราบเกมมานะ
ปืนปราบเกย์
้
นี่ไงนี่ไง
มาแล้วจิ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 ้ว
เอ้ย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 โอ้ย
มอเตอร์ไซค์ทุกคน
ฮือ
โอ้ย
ผู้ชายเขากำลัง
ฮือ
อุ้ย
สู้รบกันนะคะอย่าง
อุ้ยอุ้ย
ฮือฮือ
เมามันนะคะ
อุ้ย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 
นี่ไงล่ะ เฮ้ย reload อย่างนี้ทำไมต้อง
อยู่ไหนกันก็ไม่รู้เดี๋ยวดูสิ
reload ด้วยปืนดาบมาแล้ว
อุ้ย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 มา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 นี่ไงนี่ไง
ดาบปราบเกย์ นี่ไงล่ะ
อยู่ไหนวะ
นี่ไง
นี่แหละนี่แหละ
เออ
อยู่ไหนวะ
ฮือ
<laughs>
ไหนมีคนอยากเป็นเกย์
เขาดู เขาดูสู้กันอย่างโหดเหี้ยมและเหี้ยมโหดไม่ยาก
ไหน คนนี้อยากเป็นเกย์เหรอ นี่ไงล่ะ
ไม่
เด้อตีพี่เกต
นี่ไงจิ้ว
ยากไม่ยาก
ไปตีพี่เกตไป
จิ้วจิ้วจิ้ว
แล้วแล้วมีมีมีปืนด้วยนะ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นี่ไงฮือ
มีปืน
เออ
แล้วเอาปืนยิงก่อนด้วยนะให้เลือดลดนะแล้วค่อยเอาดาบแทงด้วยนะ
ใช่เป็น step ต้องยิงให้เจ็บแล้วก็แทงซ้ำ
งอ
เขาเรียกว่าปัดบากันแบบหรูๆ
ใช่แบบหรูหรา
หรูหราฟูฟ้า
แล้วน่าจะแบบว่าขับขับมอไซค์แล้วก็ยิงไปด้วยได้เนอะ
มอไซค์มันกากมาก
มัน มันจะเท่อะ
เท่มาก
จุม
ใช่จู่ๆก็วูบ
เมื่อกี้คุณครูตายอัตโนมัติค่ะ
ทำไมพี่เกตมีอะไรด้วยเนี่ยแท่นบูชา
ใช่ใช่ใช่
แท่นบูชา
มันเป็นวาร์ปนี่
อูชา
มันเป็นชั้นสามมันเป็นลิฟต์ขึ้นชั้นสามอ่ะ
อ๋อเป็นลิฟต์ขึ้น
เนี่ยพอขึ้นปุ๊บมันจะอึบ
อ๋อ
อูชากาชาอูกาชากาอูกาชา
ใช่ใช่
อุกาชากะ
จะฆ่าเพื่อ
<laughs>
ตอนนี้ก็ทำชั้นสองชั้นสามแล้วนะตอนนี้ก็เหลือแค่ทำ
มากี่มาเราสายสกูตเตอร์แล้วกี่
มามาสายสกูตเตอร์ใช่ไหม
ประตู
สกูตเตอร์สีทองอลาม
มามาเราก็สกูตเตอร์
โอ้ my god
โอ้โห
นี่นี่นี่
งอติดติด
ช่วยด้วย
แกพี่เกต
ติดมีคนติด
ติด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 อยู่ข้างในให้มีไม่มีไม่มีพรมวิเศษด้วย
เดี๋ยวเก็บไปฆ่าให้เดี๋ยวเก็บไปฆ่าให้เดี๋ยวเก็บไปฆ่าให้
ช่วยด้วยอยู่ในบ้านอยู่ในปล่องไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากฆ่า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 
อยู่ในนี้อ้าวคุณครู <laughs> เข้าไปในเลเซอร์
เออ ตายแป๊บ ตายแป๊บโดนเลเซอร์
ไหนไหนไหน
ติดอยู่ในนี้อยู่ในรางลูกบอล
ไหนวะ
รางลูกบอลอะ
ไหนอะ
ถ้าว่าในชั้นล่างสุดอะ
เนี่ยอยู่ล่างสุดแล้วเนี่ย
จะมีรางลูกบอล เนี่ยอยู่ทางซ้ายอะบ้านผมนะ
เอาบ้านตัวเองเหรอ
ใช่บ้านตัวเอง
อ๋อ
ช่วยด้ว ย
แลกก็ลากก่อน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ก็กดเดี๋ยวคุณครูเขาก็จะไม่อยู่กับเราแล้ว
เออ
โอ้ยหา
อะไรกี่กี่อะไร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 เออ
ความรักความเมตต
เอาตาย
ตายเลย
า
เดี๋ยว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 แบบนี้ก็ได้เลย
ปรารถนา
แต่ละประโยค จะไม่ตายเข้า
แบ่งปันรอยยิ้ม
ใช่แบ่งปันไก่ย่าง
กันรอยยิ้ม
คุณครูไม่น่าเลย
แกเราเสียใจแล้วต่อไปนี้ใครมันจะตุยตัวสไลด์เราดูแก
เออ
นะ
ได้ข่าวว่ามันก็ไม่อยู่ต่อยแม่ง
คุณครูตาย คุณครูตายแล้ว
เฮ้ยกูไม่น่าตายเลย
เออ น่าสงสารจริงๆชีวิต กี่ไม่ได้ตายเลยกี่
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ก็เย็นก็คือรักๆเออ
ไปโยนมาอย่างเงี้ย
ทำไมเป็นกี่วะ
น่าสงสาร
ก็
กี
โยน
กี้ก็
่
ขี้
คุณครูตุ๋ยกันอยู่เมื่อกี้
ไม่ได้ตุ๋ยกัน
อ๋อ
ไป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 ด้วยกันเลย
ศักดิ์ศรีลูก ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเมื่อกี้
ไปด้วยกันเลย
ถือตัวกันอยู่เหรอ
ใช่เมื่อกี้ศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ใช่
อืม
ถ่ายวิดีโอไว้ไหม
อัดถั่วเขียว
ถ่ายไว้แล้วนิด
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ถ่าย
ดีดีดี
นึง
ถ่ายไปแล้วนิดนึง
ถ่ายไปแล้วนิดนึงด้วยนะ
แต่ตกลงคนหนึงว่าถ่ายคนหนึงไม่ได้ถ่ายคืออะไรวะ
เกสเป็นคนอัดคลิปไว้
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแอกิเข้ามาตายในบ้านเกสคืออะไร
คนร้ายเนี่ย
<laughs> เหมือนแมงหวี่เลยบินเข้ามากองไฟ
เออไม่ยอมพูด
แล้วก็
วีวีวี เย้เอาละครับตอนนี้ผมว่ามันน่าจะยาวนานกันมามากพอนะครับแล้วก็น่าจะยาวมากขึ้นด้วยฉะนั้นแล้ว
ใช่ใช่ ใช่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 
ได้แล้ว
เราควรจะจบคลิปกันได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวทำไมมันมีทั้งพระจันทร์และพระอาทิตย์อ่ะ
ใช่มันอยู่คนละวันเนี่ยเลย
มันเป็น เป็นมิติใหม่
เฮ้ยเดี๋ยวขึ้นไปหาพระจันทร์ดีขึ้นได้ปะ
ใช่
ขึ้นไปหาพระจันทร์ปะ
อาจารย์ครับ
มุ่งสู่ดวงพระจันทร์
บอกหน่อยว่าผมจะต้องตายหรือเปล่าครับอาจารย์
โอ้โหไกลมากขึ้นมาสูงมาก
ผมจะเจอลุงกระต่ายปะครับ
มันเป็นเจ พี จี
อาจารย์ครับผมจะเจอลุงกระต่ายปะ
โอ้โห
โหนี่เราขึ้นมาแบบเยอะมากนะคะ
ครับ
ใช่
โคตรลึกเลยพี่ผาย
ขึ้นมาจนแมปหายไปแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด
ใช่
subscribe ช่อง Progress 89 เกน gamer อากิ Channel แล้วก็กิบลีด้วยนะคะ
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยวอ่ะเดี๋ยวนะ
มีคลิปโผล่มาตอนท้าย
เกล
จะมีผมมาตอนท้าย
รี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย